สวัสดีค่ะ พี่กัมนะคะ จากช่อง Gummy Smile ค่ะ วันนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับการเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ ถึงแม้หน้าตาจะธรรมดา ไม่สวย แต่ก็สามารถมัดใจผู้ชายได้ค่ะ เข้าใจดีค่ะว่า พอเราคิดว่าเราไม่สวย เราก็ไม่กล้าเข้าหาใครก่อน แต่ความสวยไม่ใช่คำตอบของทุกสิ่งนะคะ อย่าเพิ่งบอกว่าโลกนี้ไม่มีพื้นที่ให้ตัวเอง ถ้ายังไม่ลงมือทำอะไร การที่คนคนหนึ่งจะมีเสน่ห์ ต้องเกิดจากรูปลักษณ์ภายนอก บุคลิก และนิสัยที่เราสามารถฝึกกันได้ ถ้าเราอยากมีแฟน แค่เรียนรู้ว่าผู้ชายต้องการอะไรจากคนรัก ทำใจกล้าเข้าหาก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยๆปรับนิสัย เพิ่มเสน่ห์ให้มากขึ้น เราก็จะค่อยๆเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาได้อย่างแนบเนียนค่ะ และพี่อยากจะบอกว่ามีผู้ชายหล่อหลายคนที่เขาไม่ได้มองแค่ความสวยอย่างเดียวนะคะ ถึงแม้จะเป็นสาวอวบ หุ่นอาจจะไม่ได้เป๊ะ หน้าตาธรรมดา แต่เราก็ทำตัวให้ผู้ชายวิ่งเข้ามาหาได้ เพียงเรารู้เทคนิคต่อไปนี้ค่ะ เทคนิคข้อแรกเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการ เขาอยากเป็นที่ต้องการค่ะ ผู้ชายทุกคนอยากให้คนสนใจ อันนี้เรื่องจริง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็อยากเป็นผู้ล่า อยากเป็นเสือมากกว่าหนู ดังนั้น ถ้าเราชอบเขา ก็อย่าชอบให้โจ่งแจ้ง เหมือนจะไปวิ่งไล่ตาม ผู้ชายจะรำคาญได้ เอาพอดีพอประมาณ ถามเขาเรื่องเรียนบ้าง เรื่องงานบ้าง ขอความช่วยเหลือเขา หรือซื้อขนมไปฝากบ้างแบบเนียนๆ ให้เขารู้สึกว่าเขาก็หล่อมีอะไรดีจนผู้หญิงเข้าหาเลยนะเนี่ย แล้วที่เหลือเราก็ปล่อยช่องว่างให้เขาวิ่งเข้ามาหาเราเองบ้างค่ะ ข้อที่สองที่ผู้ชายต้องการนะคะ ก็คือเขาอยากถูกชม ถูกยกย่อง จริงๆไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็อยากได้คำชมกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะจากคนในครอบครัว คนรัก หรือคนแปลกหน้า และถ้าเราชมเขาได้บ่อยๆ เราจะยิ่งได้คะแนนค่ะ วิธีชมให้เนียนๆก็คือ เวลาเขาทำอะไรดีๆ หรือเวลาที่เราไปขอความช่วยเหลือ ก็ชมเขาว่าเขาเก่ง แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราไปชมเขาตลอด ผู้ชายเขาจะมองว่าเราไม่จริงใจนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะลองชมอะไรจริงๆ ก็ให้สังเกตเขาดูนะคะ เราอาจจะชมเขาที่ทรงผม หรือการแต่งกาย ชมว่าเออวันนี้เขาแต่งใส่เสื้อผ้าดูดี ตัดผมทรงนี้แล้วหล่อ ก็พอได้อยู่ อีกมุมนึงก็ทำให้เขาปลื้มใจว่าเราก็ใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขายังไงล่ะคะ นิสัยข้อที่สามที่เขาอยากให้ผู้หญิงเป็นนะคะก็คือ เขาอยากให้ผู้หญิงเปิดใจ พูดความในใจตรงๆ แต่อย่าขวานผ่าซากเกิน ผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ซับซ้อนทั้งความคิดและการกระทำค่ะ เขาไม่ชอบเดาการกระทำที่ไม่ชัดเจน ดังนั้นถ้าจะมีแฟน ร้อยทั้งร้อยก็อยากได้ผู้หญิงที่เปิดใจ มีอะไรก็พูดตรงๆ ดังนั้นเวลาที่มีอะไรไม่พอใจกัน หรืออยากจะแสดงความรู้สึกบอกชอบไปตรงๆก็พูดเลย แต่อย่าทำท่าทางหรือคำพูดแปลกๆ แล้วเดาไปเองว่าเขาจะรู้ เพราะจริงๆแล้วเขาไม่รู้ค่ะ และถึงที่สุดแล้ว ใจจะไม่ตรงกันก็ตาม เขาก็จะยังชื่นชมเรานะคะ ที่กล้าบอก และให้เราคิดซะว่าอย่างน้อยๆ ก็ได้พี่ชายหรือเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกคนละกันนะคะ นิสัยข้อที่สี่ที่เขาอยากให้ผู้หญิงเป็นนะคะ ก็คือเวลาที่เวลาที่เขาทำอะไรให้เรา เขาก็อยากได้คำขอบคุณ ผู้ชายทุกคนอยากเป็นผู้นำ อยากให้คนชม และถ้าทำอะไรให้ใคร ก็อยากให้มีคนขอบคุณ ดังนั้นก็ชมเขาเลยค่ะ ถ้าเขาซื้อของขวัญให้ หรือทำอะไรให้เราเล็กๆน้อยๆ ช่วยถือของช่วยเปิดประตู แล้วก็ ทำให้เขารู้ว่าเราประทับใจนะคะ เราก็ทำหน้าอ่อนๆ แล้วก็ขอบคุณเขาค่ะ รับรองยังไงเขาก็ชอบ นิสัยข้อต่อไปนะคะ ที่ผู้ชายอยากให้ผู้หญิงมีก็คือ เขาอยากให้ผู้หญิงมีอารมณ์ขันบ้าง ผู้ชายทุกคนนะคะ อยากมีแฟนที่ทำให้เขายิ้ม หัวเราะได้ แม้ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ยิ้มยากพูดน้อย ดังนั้นให้เราหัดมี skill อารมณ์ขันไว้กับตัวเอง หามุกตลกน่ารักน่ารัก เอาแบบไม่หยาบเกินไป แล้วเอาไปคุยเล่นกับเขา ให้เขาได้อมยิ้ม เชื่อเถอะว่านี่เป็นเสน่ห์ที่ผู้หญิงหลายคนมองข้าม แต่ทำให้หนุ่มชอบได้นะคะ นิสัยข้อที่หกค่ะ ที่ผู้ชายอยากให้ผู้หญิงมีก็คือ เขาอยากมีคนสนับสนุน เป็นฝ่าย support เขา ขนาดเรายังมีจุดมุ่งหมายและเป้าหมายในชีวิต ผู้ชายเขาก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคอยเป็นฝ่ายให้กำลังใจเขานะคะ และถ้าฝันของเขาเป็นเรื่องยากๆ ที่เราอาจจะช่วยเขาทางตรงไม่ได้ เราก็ช่วยเขาทางอ้อม ด้วยการเป็นฝ่ายเสบียง ทำอาหารทำขนมมาฝาก ช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอช่วยได้ พูดให้กำลังใจเขาบ่อยๆ เชื่อไหมคะ ว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความรักหลายคู่ จนในที่สุดได้แต่งงานกันก็มีนะคะ นิสัยข้อสุดท้ายค่ะ ที่ผู้ชายเขาอยากให้ผู้หญิงเป็นก็คือ เขาอยากให้ผู้หญิงพึ่งพาตัวเองได้ ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากมีแฟนตัวติดกับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยเหลือตัวเองไม่เป็น เอะอะจะให้เขาช่วยตลอด ผู้หญิงเราจะอ่อนแอยังไง ก็ต้องมีบางอย่างที่ต้องทำเอง เพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้เขาไปมีชีวิต มีโลกส่วนตัวของเขาบ้าง ไม่อย่างนั้นเขาจะรู้สึกอึดอัดไม่แฮปปี้ แม้ลึกๆเขาก็อาจจะชอบเรา แต่เขาก็จะลังเลว่าถ้าเป็นเพื่อนยังวอแวขนาดนี้ ถ้าคบเป็นแฟนจะขนาดไหนเนี่ย และก็อาจจะทำให้เขาตัดสินใจไม่คบกับเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นสาวสตรอง ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ มีกลุ่มเพื่อนไปทำกิจกรรมสนุกๆ หรือเราปลีกตัวไปหางานอดิเรกทำคนเดียว อย่างอ่านหนังสือ ว่ายน้ำ วาดรูป หรือไปเที่ยวเองคนเดียวก็ได้ แบบนี้ถึงจะมีแฟนแล้วไปรอดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นิสัยเจ็ดอย่างนี้ ถ้าทำตามนะคะ ถึงเราจะไม่สวยเหมือนนางงาม ไม่ได้น่ารักเหมือนเน็ตไอดอล แต่เราก็สามารถเจอเจอแฟนดีๆ ที่คู่ควรกับเราได้ค่ะ เพราะในที่สุดแล้ว คนรักกันในระยะยาว หน้าตาก็จะไม่สำคัญเท่ากับนิสัย ทัศนคติ และความคิดที่ support กันและกัน ถ้าเขามองว่าเราใช่ ทุกอย่างไปกันได้ เราก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดใจสำหรับเขาทันที ก่อนจะจากกันนะคะ ขออวยพรให้สาวๆทุกคนเจอรักที่ดี คนรักที่เหมาะสม อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พี่กัมก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ